ดีเงียบ สวัสดีค่ะ เอาอยู่ดูเลย โอ้โอ้ยน้ำจีออก
ไม่ได้ไม่ได้
อันนั้นยังนี่อืมอืม ยังลูก
ไอ้เบิ้งปะ
สวัสดีค่ะหรือยังเบิ้งเบิ้งเบิ้งทางหลังเนี่ยเบิ้งห่วย
ในห้องน้ำพี่น้อง
โอ้ยหลับ
สวัสดี เอฟซีโอ๊ดเยานะครับพี่น้องครับ
ได้เ
ในห้องเต็มไปด้วยครับ
ดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาก่อนมัน
เจ๊อ้วนก็มาพี่น้อง
แม่มาก่อน
สวัสดีค่ะ พากินข้าวจ้า
เจ๊อ้วนขายยังเกมนี่ขายยัง
ครับยก เจนี่
ขายย่ำกับขนมจีนน้ำยา
โอ้ขายยังขนมกินน้ำยา
มาเบิ่งวางเว้นผู้เบาหุ่มเพิ่นว่าสั่น
ขายดีคือหยังเนี่ย
ว่า
ผู้บ่าวผมว่าสันนี่
โอ้ปวดใช่หรอ
พูดให้
โอ้ปวดใช่หรอเอ้า
โอ้อิสาเจอ้วนเด้
มีทีมงานโรงเรียนเรื่องมานำบ่หมดนี่
แม่เห็นก่อนของน้อง
อืม
ปกล่าง
โปงล่างอ๋อทีมทีมโปงล่าง
เออ
สบายดีพี่น้องฟังแล้วโดยโดยพี่น้องโดย นะครับสวัสดีพี่น้องเข้า
แต่ว่า
สวัสดีวันเกิด Boss แพรวครับนี่ครับ บ้าหน้าเห็นแต่หลังหรอกเพราะว่าหันหน้าไม่ให้ท่ายเชื่อหรอกบ้าหน้าอะไร
ดังเด้
ฮะ
คนดัง
คนดังแล้วฮะ
ดังไพ่บ่
เอาขึ้นได้ดังเอาแค่รถมีบุเฮียน
บ่
<laughs> ดังท่านเล่าวะ เออ สวัสดีคนดูแปดร้อยกว่าท่านนะครับพี่น้องครับ
น่าเทียบยังกูน่าจะเหรอ
ลูกไผ่
กันมาเมียก็ถูก เอามาใกล้กันนี่นะ
พวกมันหลวกพวกมันหลวกเจวันนั่นเลยไม่ต้อง ลูกไผ่เนาะนี่เนาะ
มาลูกเจียวให้เจ้าเสียอยู่ด้วยเนาะ
สวัสดีครับยัง
มาที่เอาเตรียมลงลูก
สวัสดีครับ บอล เล็กหน่อยไม่บ่ายละ สวัสดีคนดูสามร้อยกว่าท่านนะครับผมพี่น้องครับ
ไอ้ไอ้ตายขึ้นไหม แต่มา
พี่
ขึ้นเลยอยู่
ทำไม
ฝนคือจังไอ้ตรงนี่แหละเพราะว่าเขาจะว่าพายุเข้ามื้อนี้
อย่าพูด
นะครับแล้ว
เส้นมีประเด็นไอเป็นแค่คน
ฮะยังครับ
เส้นมีประเด็นไอเป็นแค่คน
กำลังอยู่ทางไอ้ตะกี้ คมลุมอยู่ กำลังอยู่ทาง
มาคน
ป้าอ้วนชุดสวยอีกแล้วเขาจะว่า เจ๊เย้ามาแล้วลงจากเจ๊เพชรมาต่อเลยจ้ามัน ทางนี้ก็เกิดขึ้นคือกันค่ะอ๋อยินดีด้วยครับผม Happy Birthday ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดเกิดมื้อนี้ก็ได้
เที่ยงคืนตัววันที่
Happy Birthday แหละ to you เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกๆคนคืนนี้ใครจะเต้นหน้าหารยกมือขึ้นจ้า
เอา
ยกมือไหม
เก่า เฮ้ยกี้
เยกี้
กี้มาเต้นนะฮะ
เยกี้เต้นหัน
กินกันนะ หอยแต่กินหอย
เรื่องกี้
ป้าอ้วนไม่เอามือถือมาด้วยเหรอคะอย่ามา ไม่เห็นป้าอ้วนอะไรสดบ่ เรื่องไหน บ่าวนอนนางกำลังอนุมัติบ่จ้า
แม่จ้าบอก
บอครับเพิ่นคุยเพิ่นคุยกับเมียหน่อยเพิ่นอยู่ <laughs> คุยกับเมียหน่อยเพิ่นอยู่พี่น้องว่าแม่นลูกเจ้าตีหน้าคือกัน <laughs> เจ๊
นั่งก็คุยกันนะเนาะ
นายอยู่ไกลกันแล้วเนี่ยได้ได้ บ่แมนครับบ่แมน
ลูกบ่ได้แม่จักคนเด้ลูกได้พอ
ตะกี้เรากับบ่ได้ว่ามานี่เด้อเขาเจ้าว่า ฮะ บ่พิมพ์ผิดบ่ ยังเกี่ยว เหมือนพี่น้องกำลัง sound check นะครับข้างนอกกำลัง sound check sound check นะครับ
แม่แม่ ว่าลูกลูกกับว่าได้ด้วยปากบอาบา
เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันจะ
เพลงเพลง
<coughs> มายังมารับมายังใช่อยู่ สวัสดีนะผมพี่น้อง พาพี่น้องไปผู้สาวหน่อยเด้อ
ไปแม่
ฮะ
ไปแม่
พาเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งผู้สาวกันเด้อ
เขาไปก็ไปซะเนาะ
แค่ไหนเนี่ย จะไปไหวไหม
ไอ้บ่าว เบิกเราแน่จ้า เบิกเราแน่จ้า
เบิกแล้ว เฮ้ย นี่บอกคนอนุมัติเรา
แมนค่ะ
โอ้ยเอามาแปดขวดนะ
ขาวอยู่บ่ไอ้
ฮะ
โอ้ยอยากกินเหล้าขาวเด้
ฮะ ไม่แม่ผมเนาะเอาไว้ไหน จะไม่ลืมละวันนี้ละ ในห้องก็จะ เงียบๆนิดนึงไม่ค่อยวุ่นวายแล้วพี่เย้าเหมือนจะไม่เมื่อยกินหลายๆจ้า บ่มีใครบ่บ่มีไผเต้นบ่ยังไม่ถึงเวลาพี่น้องครับ ยังไม่ถึงเวลาเนาะเดี๋ยวถึงเวลาก็จวดเองพี่น้องครับค่อยเบิ่งติดตามทางโซเชียลทุกช่องทางนะครับ <laughs> มันต้อง นะฮะ สวัสดีคนดูหกร้อยกว่าท่านนะพี่น้อง อันนี้เป็นโชว์ของไอ้โรงเรียนเดินนกทาพี่น้องเนาะที่ใหม่โปงล่างเขาบอก ที่โปงล่างเขา
นี่ก็ตาม
ขอพิกัดเสื้อหนาพี่เยาพิกัดเสื้อหนาพี่เยาอันนี้
แม็กแม็กพี่น้อง
แม็กพี่น้องอยู่อยู่ไอ
ทางอันนั้นก้อยอันนั้นตอบไหม
ช็อปแม็ก ฮะ
เออแล้ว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 
รอพี่รอครับผม อนุมัติพี่น้องอนุมัติ รอพี่รอครับผม เฮ้ยเสีย ฮะ เด็กมากมั้งนี่เด็กมากมั้งนี่ เดี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวคนแม่ตามมาไปแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว จ๋ามาอีเดี๋ยวเจ็บมาจ่าไปเจ็บ อยู่หลังบ้าน
ฉันใส่โป๊เหมือนกัน
เออเห็นอยู่หลังบ้าน คุณพ่อเริ่มวิ่งไปแล้ว <laughs> อะไรก็ไปแล้ว เจ๊เยาไปเขียนคิ้วถาถาวรร้านที่นุชซี่ไปทำเด้อสวยมัน
มันบ่กินพี่น้องคอย
ไปฟังมาสามรอบแล้วว่ากิน
อร่อยมาก
แม่ค้าพี่น้องแม่ค้าแม่ค้า นี่ร้านน้ำ อันนี้ก็ร้านน้ำครับร้านน้ำร้านน้ำของเรา คุณแม่พี่น้องคุณแม่ <laughs> ขาจอบต้อมน้อยขาจอบขาจอบ เจ๊หญิงน้องเจ๊หญิง
เลื่อนก็ทิ้งเลื่อนสองเดียว
ไล่แล้วบ่เย้าไล่แล้วบ่สอบบ่ ขอถามเย้าทำงานกับบอสบอ ขอถามเย้าว่าเย้าทำงานกับบอสไหม
อ๋อไม่ได้ทำค่ะยังเป็นแอดมินให้นิลุยนะคะ
ไม่ได้ทำนะครับ จ้า เป็นแล้วแซ่บแต่ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องมาแม่น้องตาน้องตาว่าแม่ตาตามานะตาตานะ
พวกลูกศิษย์ โอ้ยแบบเป็น
ตาขึ้นมาตาขึ้นมา
อันนี้นี่ไก่วะนี่
ฝนตกตกอยู่ครับผมตกอยู่ตกอยู่ ตะมวนเนี่ยจ้ามาไม่น้องมาสวัสดีจ้าแม่ต้อมพ่อเอืองมาแล้วพ่อเอืองเต้นคนแรกแมนบ่ต้องแมนเราเบื่อวิ่งไหนพอ ฝนตกอยู่ครับ แม่ต้อมเอาเส้นเล็กสอง แม่ต้อมเอาเส้นเล็กสองวัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก๋วยเตี๋ยวโอ้ยสุดยอดไหมน้อง สุดยอดอยู่แล้วครับผมแม่ต้อม สองถ้วยจ้ากับนายสาง <laughs> น้องตาว่าสองถ้วยนายสางวัน สวัสดีน้องตาด้วยนะจ๊ะ นี่ไม่ได้หรอกเครื่องปรุง
เป็นถุงกับสามถุงนี่ไม่ใช่หรอ สามถุงเนี่ย
เอาเจ้าถ้วยแน่จ้าสวัสดีคุณอังคลาครับพี่ดอกมามา
ก็เราบัง ก็จะไปตั้งมอ
เราเราพี่น้อง สวัสดีคนดูหนึ่งพันหนึ่งร้อยท่านนะครับเป็นเป็นตะมวนเดี๋ยวจ้าชุดยอดน้องเล็กน้ำตกพิเศษถ้วยหนึ่งจ้าเขาเจ้าว่า <laughs> เล็กน้ำตกพิเศษถ้วยหนึ่งเขาเจ้าสั่ง เดี๋ยวส่งให้ทางโซเชียลไปน้อง
ตัวเราว่าตัวเรา เราว่า
ฮะ
ด่าได้ใช่
อันนี้อันนี้อันนี้คุณพ่อของช่างน้อยพี่น้องครับ เออ
เจ้าหยาข่อยอ่ะ
อ่ะเกี่ยวเสียตอบเลย
ผมไม่ไว้เสือเจ้าหยาเนี่ย้
โอ ใส่สุดยอดเสียตอบไปเลย
เจ้าหยามันไปทำ
อันนี้น้องน้องไส้หลาคุณแม่ต้อมแม่น้องเป็นพ่อของไอ้ ช่างน้อยพาเพลินนะครับเป็นพ่อของช่างน้อยนะครับ ฟาดไปอาบน้ำก่อนเด้อเดี๋ยวบ้าท่านอาหารมามาไปสองห้าเฝ้าครับเฝ้าเฝ้า
โอ้เสียก็ต้องมา
ต้อมเสียเราปะ
ใส่เครื่องเราใส่สีเหลือง
สวัสดีคุณดูหนึ่งพันสองร้อยท่านนะครับ คือรออะไรจ้า คือรออะไรจ้าเขาว่า
น้องชายแม่ตอบ
น้องชายไม่ต้อมอยากชิมฝีมือแม่ต้อมเด้มาครับมาพี่น้อง ขอก๋วยเตี๋ยวแม่ต้อมจากถ้วยหน่อยจ้าเกาเหลาน้ำตกถ้วยหนึ่งเด้อจ้ามัน นพกรมามาบอกนพกร นพกรจะมาไหมนี่
คนสองพันสองเลยหรอ
บรรยากาศพี่น้องกำลังเซตเครื่องดนตรีกำลังเตรียมงานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
เมืองนักดนตรีเด้อใส่วิก
เครื่องดนตรีก็มาแบบอีกแบบนึงพี่น้องนะรอดูในไลฟ์สดเต็มๆนะครับพี่น้องครับ เอาเราจะเอาไปให้ไหม ให้บอลไหม บอลว่างนะ
แม่เราบ่หวานแล้วอืม
บอลกับบ่ว่างเงี้ยเลยเดี๋ยวบัด สวัสดีคุณดูหนึ่งพันสามร้อยท่านพี่น้องสวัสดีค่ะโอ๊ตยาวสวัสดีครับสวัสดีครับมาเบิ่งก๋วยเตี๋ยวคุณแม่พี่น้อง
ไม่เป็นไรหรอก
เกาเหลารสแซ่บรวงข้าวหนึ่งจักเป็กจ้าพอเอื้อง วันนี้ไม่เห็นช่างน้อยเลยค่ะแล้วโอ้โอ้ช่างน้อยไปไหน เราอยากบ่เราอยากมาไล่เราพี่น้องมันแห้งมืดเราอยากมาไล่เรา ชมจากลาดพร้าวค่ะขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี จ้าแซ่บแต่จ้า มาพี่น้องมาซิเบิง ขอลิงนะจ้าพี่โอ๊ตบ่มีคนส่งลิงให้เลยจ้าเฮ้ยลิงบอกครับพี่น้องลิงไงลิงลิงอันซื้อบัตรบอกพี่น้องเรื่องใด
อันนี้เพียเขาจะรับอยู่
อ๋อเขารับอยู่นะครับผม เขารับอยู่เขารับอยู่พี่น้องเอ็ดมินกำลังไล่อนุมัติอยู่พี่น้อง บ่ได้ไปจ้าน้องโอ๊ตเจอกันไล่สดได้จ้าครับผมพี่น้องครับ
ไม่รู้นะลูก
สวัสดีค่ะยังลูกโอ้ชุดไหมชุดเจ้านี่ก็หมดเลย
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน น้องอายุแล้วนี่ล่ะ
สวัสดีนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับบรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง เกาเหลาลูกชิ้นเนี่ยจ้าแม่ต้อม เอา เอาน้ำใส่หน่อยตั้งบีบเลือดได้ไหม บ่
ว่าแล้วเนาะก็ใส่เลือดจังเอาน้ำ
ข่อยใส่แตะเลือดข่อยก็ ใส่น้ำรวดเมื่อกี้ จากสระแก้วจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับเกาเหลาลูกชิ้นนะ บรรยากาศพี่น้อง สวัสดีก็ดูหนึ่งพันสี่ร้อยท่านนะครับ ตอนนี้กำลัง sound check อยู่นะครับผมเตรียมงานเตรียมการอยู่นะครับ วันนี้มีโชว์พิเศษจากโรงเรียนเริงนกทาด้วยนะครับโรงเรียนที่หัวหน้าแพรวเรียนนะครับพี่น้องแต่เย้าเรียนเย้าเรียนอยู่บ่ อยู่ห้องไหน
ห้องสี่ค่ะ
โอ้อาจารย์เขาอาจารย์เขา
โอ้ย
เอออาจารย์เขา
มันเห็นผู้สาววัดว่าแล้วนะว่าเมืองผู้สาววะ
ฮะ สาวบ่ให้มึงสาวอยู่บ่ ฮะ ว่าโอ้อาจารย์เขาไหม ทีมงานในอันนี้ครับพี่น้องอาจารย์เขาครับ ดอมกี้วันนี้สวยจัง ซื้อนม
เออเจ้ากินเหล้าได้
โอ้เท่ากินเราแล้วกินนมดิคือวางซะ
เมืองหน้าแม่เมืองมาคือแล้วมาคือแล้วนั่น
โอ้เป็นผู้กินนมเนี่ยเหรอ
ว่า ว่าเขาขนาดตาแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะโอ้แชร์ให้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอแคปภาพเสือหนาวด้านหลังผีเย้าได้บ่สิเอาไปเบิ้งตัวอย่างได้ครับได้ได้ แคปเลยครับแคปเลย
น้ำตาลหุ่นดีมาก
สวัสดี หิวอะไรได้เนี่ยน้ำตาล ฮะ
หิว
น้ำตาลหิวอะไรได้เนี่ยสนอก
บอกว่าว่าเจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ดึงเขากลุ่มเลยจ้าเดี๋ยวเอ็มกำลังไล่ตอบนะครับไล่ลงมาอยู่เลิกงานแล้วครับรบกวนเด้อเจอกันได้แหละตัวจ้าครับผมครับ
แบบว่ามันหลายแม่พี่น้องเขาเจ้าดึงเข้ามาเขาเจ้ากำลังไล่ตอบอยู่
สวัสดีจ้าน้ำตาล
หุ่นดีมากน้ำหนักลงไหม
กินอะไรอ่ะทำไมน้ำหนักลงอ่ะ
น้ำหนักลงไหม
กี่กิโล
เออพอดีสวยแล้วนี่
กินโกโก้แล้วไม่หิวข้าวใช่ไหม
หิวค่ะ
อ๋อ
แล้วนี่
ออกกำลังกายหนูลูกออกกำลังกาย ออกกำลังกายเฉพาะส่วนไง เออเฉพาะส่วนเฉพาะส่วน
มีแต่เวลาที่ลองเพลงออกร่างกายมา
ฮะ งอแงงอแง แคปแล้วขอบคุณอะไรครับผมครับส่วนลองส่งไปให้ทางแม็กดูนะพี่น้องนะให้เขาหาให้ มันมีหลายแบบนะ
มันหนาจะบ่มีหรอว่าเงิน
มีมีเขาหาได้อยู่ตามสาขา สวัสดีคุณดูหนึ่งพันห้าร้อยท่านโอ้ขอบคุณมากครับ ฝนจะตกบ่จ้าผมมาบ่เหลือนะแต่ว่ามีนี่เรามีโดมนะครับ
ตกมันก็เศร้า
โดมใหญ่ ทีมงานกำลังเตรียมตัวไปลอง สวัสดีคนดูหนึ่งพันหกร้อยท่านครับพี่น้องครับโอ้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วย หลับพอจะเหลียวเห็นหน้าอ๋อพ่อแมนบ่ วันขอจะล่ำเนาะ ของชอบน้ำตาลก๋วยเตี๋ยว แม่นครับสวัสดีพี่กาญจนามิยาสว่าด้วยครับผม ฮะ คู่อยู่โรงเรียนนั่นเรื่องแม่นบ่เยา คู่โรงเรียนเรื่องเขาพากันเรียนหน่อยมาแม่น เมื่อนี่บอกบอสข่อยยาไห้เด้อพัน ว่าน่าเรือพี่น้องน่าจะไห้เราแหละ ซ้อมครับซ้อมเดี๋ยวไปดูกันในไลฟ์สดเลยนะฮะ
บ่มีลิขสิทธิ์หรอก
อีหลามาหน้าครับมาน้องอีหลามาหน้า เสียถึง
จองไว้ไม่ได้เป็นค่ะ
ว้าวเสียถึงไหมเสียถึง
ไปหาบักกอบเพื่อนบุ
ผมมีองค์รักกันหน่อยปะ น้ำตาลสวยมากเลยครับผมย่ามผีเย้าเฮ็ด ให้พี่โอ๊ตตาหักคักค่ะ ของแซ่บของแซ่บน้องของแซ่บ
สุดยอดมากค่ะ
น่ากินน่ากินนะน่ากิน สวัสดีจ้าน้องเยาวไร้กี่ทุ่มคะประมาณสามทุ่มบ่ สองทุ่มครึ่งบ่จะหน่อยดินี่ น้องตาน้องตาตาว่าย่ามพี่เย้าเฮ็ดให้พี่โอ๊ตตาหักคักเลย ตาตาเห็นมาแล้วครับเห็นกับตามาแล้ว
ไม่ได้หรอก
โอ้ของเจียวสั่งอย่างแล้วนี่
บักนาโซดาจ้า
อ๋อไม่เคยกินหมดนัดดิดูดิ
ขอบคุณค่ะ
ซิมบอจ้าบาโอน
อ๋อยังครับผมไม่ค่อยกินครับผมผมอยากอ้วนครับ
บอกค่ะ กินโกโก้หลายๆก็ได้ดอก
ผม <laughs> ฮะโอ้มาแล้วหุ่นทลัง
อย่าอย่าไปซูมเราเด้ออีแม่ซูมเราบอกยางค่ะเด้อ
เรื่อง ฮะ สวัสดีครับแม่ เดี๋ยว โอ้คุณแม่ซีไปแล้วแม่ซีมาแล้ว โอ้มาคือมาเต็มยศใช่ไหม
เรามาหาได้เด้อ
คือมาเต็มยศเนี่ย โอ้ แม่ซีครับเจซีเจซี ฮะครับ
ถ้าจับบางแล้วคนรอคนรอ
ฮะยังไม่หาไปเลย ยังไม่หาไปเลยโอ้พี่น้องบางทีล่ะผู้ติดตามเจซีพี่น้องรอหักเมียข่อยเมียข่อยเยี่ยมไม่มวยอยู่
เดี๋ยวก็ไปถามแล้วกันแล้วไปมานำ แต่ยางมาเจ้า แต่ยางมาเจ้าขึ้นรอเนี่ย
ผู้สาวมากเลย อะไร ว้ายว้าย ยังมัน ยังละมัน โอ้ย แม่ซีขายปลาหรือเปล่า แม่ซีขายปลาอยู่บ่จ้ามัน
มึงนี่ไม่ได้ขายมาสั่ง
มันนี้จะมาขายยังมาตั้งกันเดี๋ยววะแม่ซีวะ วันนี้มาทำงานพี่น้องไม่ได้ขายครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แล้ววันนี้บอกใส่เงินแล้ว
เราเป็นเอาน้ำกินไปให้ไปหอม เอาไปให้ไปหนอง สวัสดีคุณดูหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยท่านนะครับผม สวัสดีใจเย็นสวัสดีอ่ะ โอ้ใจเย็น
กินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีสองพันแล้ว มีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
แต่เดินนั่นเองจ้านะบ่มีบ่มีนะนี่บ่มีเรื่องสิ แม่ น้องสาวก็จะละคำนางคำนางฮะ
แม่กินน้ำผลไม้
ทำได้กินบ่ ทำได้กินน้ำผลไม้ ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงนะผมคุณกองศรีครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณดาวด้วยฮะ ฟังเรียน สวัสดีคุณดูสองพันหนึ่งร้อยท่านนะครับพี่น้องครับโอ้ขอบคุณครับ สองพันหลายจ้าขอบคุณครับ เขาเบิ้งเสียตอมบ่สองพันคนบุญผู้สาวอะไรเสีย ผู้สาวเขาเบิ้งเจ้า แหว <laughs> ฮะ เย่ซีเย่ซีเอาไปแล้วนะ
เนี่ยโลกบุงอยู่ป่ะแม่ไหนเนี่ย
<laughs> ต้องแต่งหนาวเลยเรา
อ๋อไม่ให้เล่าใหม่แต่แล้วก็ยิ้มได้เนี่ย
ว้า
อันนี้ยังแซ่บนะสารสารแซ่บ
ฟังเพลงถึงสิ้นนายตาไปใส่นอนายตาไม่มาอยู่กับนายตาอยู่กับไปเจ้าเนาะประมาณบ่
มันแม่แจ้งตัวยุ่งข้างในวะ
อ๋อ ขอดูซุ้มอื่นหน่อยน้องโอ๊ตซุ้มอื่นไม่ใช่นี่ครับ นี่มีนี่แล้วก็ แล้วก็มีของเล่นกินอยู่ข้างหน้าครับหน่อยๆนะมีมีซ้ำมีแหละพี่น้อง หลักๆก็เป็นก๋วยเตี๋ยวใบต้อมนะครับ จักช่วยนะจ้าเจ๊หญิง
คือมื่ออื่นก็มีนี่ไง มี
ไอติมไม่ต้องมีไอติม
ทีมมีน้ำแล้วก็มีย่ำแล้วก็ ขนมจีนน้ำยาข้าวปลาเจียวข้าวปลาอ้วน
จ้า
แล้วก็มีทอดไก่ตำบักหุ่งข้าวเหนียว
วันนี้มีโชว์พิเศษจากทางโรงเรียนเริงนกทาด้วยนะโรงเรียนเก่าแพรวพาแล้วก็โรงเรียนเก่าเยานะครับ
มีค่ะมีค่ะ อ่าแป๊บนึงนะคะ
ก็ไปกินขนมจีนป้าเจียวนะจ๊ะ พี่โอ๊ตฝากบอกแอดมินอนุมัติให้หน่อยนะคะ อ่าตอนนี้เพิ่งกำลังไล่อนุมัติพี่น้องกำลังไล่อนุมัติทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นอ่าติ๊กนะครับแล้วไม่ไม่ว่าจะเป็นบาโรนานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าไหนเป็น กำลังขอคำเมนในการอนุมัติอยู่นะครับ ลิ้นจีอะไรของผม มาเริ่มมาเริ่มลิ้นจี
เพิ่นเบิ่งติ๊กต็อกหลายแล้วนี่เนาะ
ฮะเป็นยังไงบ้างจัน
ลิ้นจี้ลิ้นจี้
<laughs> คือวางจันเขาไม่ได้เบิ่งเรือเลยมันเป็นไง
ลูกน้อยๆนะเขาเรียกอะไรวะนะ
โอ้ ย
ไปขวาสามจ้ะหายเขาลูกบางที
เฮ็ดขอก็ขอ เจ้าได้นี่มาลูกขอสามสาม
ไปบอกไปบอกเจ๊ยังจะเบิ่งได้ถ่ายเบิ่งที่ผมไปสนอกเขาเรียกผมมาพอดี
ไปตลาด
นะ
ขี่รถมอไซค์ไปลูกไปกัน
เออ
ขอสามสามเขาก็มี
เอาเบียร์ไปเอาเบียร์ไป
โอ้ย
อะไรก่อนแม่
น้ำเดียวอร่อยที่สุด
น้ำที่ไรสวยจะแก้ว
น้ำมันอร่อย
น้ำหมักอร่อย
น้ำอร่อยน้ำอร่อยเห็นไหมซีเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแม่ขายดีทุกงานสุดยอดเลยพี่น้องแล้วเห็ดแสบเลยแม่ มุกดาหารฝนตกแล้วจ้าเพื่อน โอ้ครูแฝดครูแฝด ครูแฝดพี่ทหาร เออ เออเอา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  สวัสดีคนดู สองพันสามร้อย ท่านพี่น้องครับขอบคุณอะไร ก๋วยเตี๋ยวแม่ต้อมน่ากินมากเลย ก๋วยเตี๋ยวแม่ต้อมน่ากินมากสุดยอดเลย
ตอนแรกว่าสิโซ่พุ่งมันมาแมนแล้วนี่ ตอนแรกว่าสิโซ่พุ่งมาแมนแล้วเดี๋ยวพ่อ
เอามีขาวไปคนละก่อนมีขาว
สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง สองพัน นะครับผมสองร้อยท่านนะครับผมอยู่กับเราช่วงนี้ก็ เราเช็คกันหน่อยนะครับผม ขออนุญาตที่ยังไม่สาดกล้องไปทางหน้าเวทีได้นะเพราะว่าเรามีเขาจะไลฟ์สดแล้วนะครับผมแล้วมันไม่สมควรนะพี่น้องนะกพามาเบิ้งไอ้ร้านน้องพี่น้องนะพามาเบิ้งร้านไอติมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านน้ำพี่น้องครับ ฮะเอาโยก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  เออเออ เอาไปเอาไปโยกโยกเอา ฮะ น่ากินจังเลยจ้าหิวเลยค่ะแม่ต้อม นี่แหละครอบครัวขอบคุณครับผมครับน้องแพรน้องเพชรครอบครัว นี้จ้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่น้อง บรรยากาศ ไหลไปน้ำผมกับเบิ้งแล้วหมอก๋วยเตี๋ยวผมหิวไปน้อง พี่หญิงกระถันกระถันทำกับข้าวเหมือนแม่ต้อมเลย ลูกแม่ต้อมไหมนี่ เจ๊เย้ายังลูกไอ้ลูกพญาเอือง เจ๊ยิงลูกยายต้อม เดินไปร้านเจ๊อ้วนเลยจ้า ได้อะไรไลฟ์ให้ดูนานหน่อยเด้อ ได้น้องได้แต่ว่าไลฟ์ไปหน้าเวทีไม่ได้นะเพราะซ้อมกันอยู่เนาะมันไม่ไม่ไม่เหมาะนะครับเนาะต้องฝากอ่าเข้าใจด้วยนะครับพี่น้องครับ อ่ายกนะยกนะ
นี่นี่ย้อนยังบ่อยากเอา
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้อะไรแล้วพี่น้องฮะ หน้ามักเผา
ฮะ จะบอก
หน้ามักเผา
ไม่ไม่พีก่อน
เผาอย่างน้ำยัง
น้ำจะเสียบว่า
บอกเลยจะว่าไง
นี่ในน้องเขา
เออ
ไม่อยากไหน
ฮะ
ยังไม่อยากเอา
ไม่เอา ดูแลไม่ต้องมีความสุขมากเลยที่ได้ดูแลลูก ทำของอะไรลูกกินมีความสุขทุกครั้งเราไม่ต้องมีความสุขทุกครั้ง
ไม่ไป
ตากล้องกินข้าวแรงแล้วตีจ้าโอ้ยังนะครับปีการครับยังเลยโอ้ยังไม่ได้กินอย่างเลย เดี๋ยวรอกินก๋วยเตี๋ยวครับ เจ๊ว่านเบิร์ดบอกย้ำ ย้ำเบิร์ดบอกว่าเขาจะว่า หน้าร้านยังเปิดอยู่ใช่ไหม ยังเปิด ยังไรอยู่ยังไรอยู่ยังไรอยู่ครับ มาบอกมาคนใส่เสื้อขาวสวยจังครับผม เอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยว อันพ่อใหญ่พ่องกับพันนี่เรามาเก็บไว้นี่ เขาเป็นไผ่ปะว่าเขาเจ้าวะ
โอ้ยบ่เคย
บ่แม่เราบอกบ้าหน้าเนี่ยเอาอยู่บ่
โอ้ บอกก็ไม่บอกรถ
โอ้ยบอกว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่องพ่อใหญ่พ่องประพันธ์นี่ เราดิเขามาคอมเมนต์ไว้แล้วเจ้างามผู้เดียวเลย ทั้งที่มันมันเป็นความจริงนะ
ขอบคุณมากๆด้วยค่ะเป็นคอมเมนต์ที่กำลังใจ
ฝนตกบ่จ้า ขายหรือว่า ช่วยงานจ้าช่วยงานนะครับไม่ได้ขายพี่น้องครับไม่ได้ขายสักบาทได้พี่น้องได้ช่วยงานนะอย่างนี้มี เอฟ ซี จากอ่า คุณคุณแม่เพนนะครับพี่น้องครับจากสวีเดนเพิ่นโอนเงินมาให้คุณแม่ต้อมเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงน้องๆเนาะในทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผมไม่ได้ไม่ได้ขายนะครับก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ขายนะ ผู้ใดมาจากไสก็มากินได้ฟรีพี่น้องครับฟรีนะครับผม นะครับ
แอะแฮมแอะแฮม โอ้ยทำอะไร
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ
ป่าอ้วนเฮ็ดแสบไร
อู้พี่น้อง ฟ้าเลี่ยมมากเลยนะครับตอนนี้ฟ้าเลี่ยมมากเลย <laughs> พูดนะ รอเข้ากลุ่มจะอนุมัติด้วยเอาตอนนี้คนอนุมัติมีใครบ้าง
คิว
มีใครบ้าง
อนุมัติไม่หวั่นไม่ไหวค่ะ
ไม่ได้กินกูพูด
เนี่ยแต่
ไอ้ ใครอนุมัติแน่ตอนนี้เจ๊ติ๊กวะ ฮะ
เจติกบาวนอนหน้า
ไม่ต้องหรอกแค่คุมอาหารก็ลดแล้วผมอ่ะ
ขอรถเนตา
ผมคุมอาหารไม่ได้ไง
แต่หลายๆจังหวัดสิพาไปฟิตเนส
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านคุณอาภาเรียนไม่ต้อง
ไปเล่นฟิตเนสที่ละเจ้า
น้องก็ยังหนุ่มยังแน่นเนาะ ทำไมข่อยอายุซ้ำน้องข่อยจ้อยก็น้องอีก
ถ้าเจ้าเป็นนักร้องถ้าเจ้าต้อง
สมัยข่อยอายุซ้ำน้องข่อยจ้อยก็น้องอีก
ทำหนังหัวใจกันหนัง
ตำรวจมาเยือนข่อยประจำเลย
แค่ไหนนะ
เจอ้วนทีมร้านนอกไป
เอาแค่ไหนเล่ากันนะเราสิยิ้มก่อน เอาแค่ไหนเล่ากันนะ เราสิยิ้มก่อน
ไอ้กี้ ไอ้กี้ เออเจ้าอีกแล้ว ไปเดี๋ยวลุงเชียนมาบอกมาอยู่พี่น้องมาลำบากมากครับ สวัสดีคนดู สองพันห้าร้อย ท่านนะครับผมพี่น้องครับ โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวไงเจอกันใหม่เนาะ เดี๋ยวลงไปก่อนลงไปก่อน
ทีเรียกกับสีพี่น้องลงไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ